ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับผม
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์วันนี้เป็นไรเดอร์จริงๆทั้งแฟนกับผมนะวันนี้มารับอาหารวันนี้เราจะวิ่งกันถึงประมาณ2 ทุ่มตอนนี้6 โมงเย็นออเดอร์แรกเที่ยวแรกได้100 บาท12 กิโล วันนี้เรามาถึงร้านพิซซ่านะแม่เนาะ
ได้100 บาทแล้วเราก็จะกินไปเท่าไหร่
กินเท่าไหร่แล้วกินจะไปเป็นร้อยแล้ว <laughs> คนกินอยู่นี่อุ้ยคนกินอยู่นี่ ครับอันนี้เรามาเอาพิซซ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นมาพิซซ่าครับสินค้าประมาณ 1,200 เดี๋ยว พอได้สินค้าเราก็จะเดินทางไปส่งสินค้าวันนี้ผมจะมารีวิวการทำงานผมกับแฟนนะครับผมไป วันนี้พนักงานใหม่มาช่วยทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตาบวมเลย <laughs> ฝึกงาน เด็กฝึกงานครับช่วงเย็นงานวัดไม่มีก็มาช่วยผมวิ่งงานก็ได้สินค้าแล้วครับอันนี้แม่นี่อะไรนะพิซซ่านะครับพิซซ่า 1,200ครับ
นี่เราจะไปส่งของกันนะคะ
ส่งของให้ลูกค้าครับวันนี้เราช่วยกันวิ่งเพราะว่าช่วงค่ำๆแฟนก็จะออกมา ช่วยวิ่งสินค้าครับผม เนี่ยรถเราก็ไปกัน2 คน
วิ่งไปกินไป
<laughs> สินค้านี้1,200 บาท 1,200 บาทเป็นพิซซ่าแบบ น่าจะแบบดั้งเดิมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลักษณะร้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ใช้เตาถ่านครับใช้เตาถ่านอยู่แถวแถวอ่างศิลา สินค้านี้ผมไปส่งประมาณ12 กิโลครับ จากร้านไปส่งที่บ้านลูกค้า ใส่ได้ไหมแม่ พับลงมา
พักลงทางนี้เหรอ
โอเค
แม่
โอเค อันนี้เราก็ เวฟ110ครับ นี่ก็ปกติเย็นๆแฟนก็จะออกมาซ้อนวิ่งด้วยปกติ ผมจะขี่คนเดียวครับถ้างานวัดไม่มีนะเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปส่งสินค้าวันนี้ผมจะมารีวิวการทำงานของผมกับแฟนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าบ้านลูกค้าจะเป็นโรงงานบะหมี่เกี๊ยว หาสินค้ามาส่ง เดินทางมาประมาณสัก20 นาทีครับขี่กันมาเรื่อยๆ จะพอได้ค่าแรงไหมเนาะวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำสำหรับ พนักงานเสริม
2 ชั่วโมง 300นะคะ
<laughs> มาแบ่งรายได้จากผมอีก มายืน อันนี้ ในการทำงานของไรเดอร์จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆแบบว่าเราทำงาน
1,270ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็มาถึงห้างแหลมทองครับเรามาเอาพิซซ่าฮัท ออเดอร์ที่2ครับ ช่วยกันทำงาน บอก
<laughs>
<laughs> เป็นไง
หิวแล้วหิวแล้ว
หิวยัง
<laughs> หิวแล้ว
หิวแล้วทำงานยังไม่ได้หิวแล้ว
หิวแล้ว
หิว ต้องเอาค่าแรงก่อน300 บาท
อืมใช่เลย
เดี๋ยวเราเดินไปที่พิซซ่าฮัทกันก่อนครับ นี่เราก็มาถึงช็อปพิซซ่าฮัทครับเดี๋ยวเรามาสั่งออเดอร์ พิซซ่าฮัทที่ช็อป เลขเดี๋ยวแจ้งเลขออเดอร์กับ น้องๆพนักงาน ได้พักยัง เสร็จแล้ว2 3 2 4ยังไม่ได้พักไปต่อ <laughs> ไปครับพนักงานได้รับสินค้าแล้วก็ไป นำหน้า <laughs> หมดแรง แค่2 เที่ยวครับเที่ยวแรกไปก็12 กิโล เที่ยวนี้6 กิโล จิ๊บๆเนาะ ให้ซีมองหน้าหน่อยผมสู้ต่อ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่บ้านลูกค้าเที่ยวนี้ได้47 บาท6 กิโลครับ แล้วเดินทางทำงานกันต่อ นี่ครับชีวิตคู่ งานออแกไนซ์งานวัดไม่ค่อยมีครับก็เลยมาหาจ็อบ ถ้าร้านน้องคนเยอะถึงจะไปช่วย ไปทางนี้ นู่นไปทางนู้นไปทางนู้น นู่นหันไปทางนู้นหันกล้องทางนู้น ซูมซูม ตอนนี้เราก็ติดรถไฟอยู่ครับ ยังไปไม่ถึงบ้านลูกค้าฝั่งนี้ก็เรียกฝั่งเหมืองฝั่งมณีแก้ว ตอนนี้รถไฟ เส้นนี้น่าจะเป็นรถไฟ ขนสินค้าจากท่าเรือแหลมฉบังเข้ากรุงเทพครับ จะมีโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง200 กิโลอยู่ครับผม คู่ขนานกับเส้นนี้กำลังดำเนินการอยู่ รถไฟมาแล้ว มีมาคันเดียว อ้าว ต้นหัวหน้าไปแวมาอยู่ นี่หลังที่3ครับผมแล้วก็ มาถึง <laughs> หมาดุ ครับ ออเดอร์ที่3ของวันนี้ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ไปอันนี้ลูกค้าจ่ายผ่านบัตรเครดิตเรียบร้อยแล้วไป ทำงานต่อนี่ก็มาถึงร้านที่3ครับเป็นร้านคาเฟ่เรสโตรน่าเป็นร้านสไตล์ บาร์บีคิว เดี๋ยวเราก็มาแจ้งรหัสสินค้ากับพนักงานก่อน ไลน์แมนครับ3028เนาะได้สินค้าแล้วครับ <laughs> ออเดอร์ที่3ของวันนี้พัฒไทม์ เที่ยวนี้ได้45 บาท เป็นสปาเกตตี้ป่ะใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับผม มาหาค่าขนม ให้แฟน แฟนอยากได้ค่าขนมปกติผมเข้าบ้านไปแล้วไปพักผ่อนแล้วนี่แกอยากได้ค่าขนมกันเลยมาขอต่อ ปิดกล่องให้เรียบร้อยพนักงาน
เยอะ
<laughs>
ได้ใหญ่
ออเดอร์ ที่4แล้วครับมาส่งที่ร้านอาหารเลยครับ ขอบคุณครับ กลับบ้านยังแม่ไหวไหม
ข้าว
หิวข้าวแล้วไปต่อปะ
เดินตลาด
เดินตลาดเนาะซื้อข้าวเนาะโอเคเข้าบ้านครับแล้วก็จบแล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน ซื้อข้าวเข้าบ้าน พอได้ค่าแรงเท่าไหร่วันนี้ ตอนนี้ทำงานเหนื่อยแล้วครับ ซื้อของกินเสบียงก่อน คุ้มไหมเนี่ยค่าแรง
แต่คะ
เท่าไหร่ครับ
ลองท้องก่อน
ลงท้องก่อน
เดี๋ยวโอ้โห
หาของกินกันก่อนครับจะเข้าบ้านแล้ว พนักงานเหนื่อย กินไม่สนใจใครเลยครับไม่สนใจตากล้องเลย <laughs> อะไรอะขนมอะไรอะ
สวัสดีค่ะ อยากจะเล็กดีคะ
ขนมอะไรครับ
คอปโป้ค่ะ เป็นครัวซอง
อ๋อ ผมก็นึกว่ารังผึ้ง <laughs> ผมไม่ถามแม่มันคือรังผึ้งเหรอ <laughs> ไม่อ๋อครัวซอง <laughs> เอาไหนอะ น่ากินไหมเอ่ยเดี๋ยวดิ กิน 4 ชิ้น ดูสีสันน่ากินมากเลย ของกินเต็มไม้เต็มมือ ก็จะกำลังเอาใส่เครื่อง เหมือนคล้ายๆรังผึ้งเลยอ่ะแต่ว่าไม่ใช่ โอ้ สวยงาม นี่ครับ ตังอยู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นกระเป๋ามันไม่มีแบงค์
คอฟเฟอร์ไหมคะ ใช้เนยสดแท้จากฝรั่งเศสนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ คอฟเฟอร์ค่ะ
จากฝรั่งเศสด้วย
60 บาทจ้ะ
60 บาทแม่ ผมครับไป เราไปหาของกินกันต่อครับ
คอฟเฟอร์ไหมคะ ใช้เนยสดแท้
ของกินเยอะ อันนี้เป็นข้าวแกงครับ แม่สั่งอะไร อ๋อ ผัดพริกแกงปลาดุก น่ากินอยู่ครับผม ครับ ตั้งอยู่ในกระเป๋าหลังนี่แม่ กับข้าวแบบไทยๆครับ อันนี้ก็ไข่พะโล้ แกงปลาแดงน่าจะเนื้อ ผัดขิง ผัดหน่อไม้ ผัดกะเพรากึ๋น ผัดกะเพราโอ้เยอะครับ 40 บาทครับ ร้านข้าวแกง แวะเวียนมากินได้ครับผม วันนี้ พนักงานพาร์ทไทม์วิ่งงานได้200กว่าบาท กับข้าวก็หมดแล้ว <laughs> อันนี้ซื้อลูกชิ้นไปฝากลูกชาย ลูกชายชอบกินลูกชิ้น ให้คนละ4ไม้อะ เผื่อบีด้วย หอยจ้อเท่ากันเปล่าครับ หอยจ้อก็น่ากินนะ ดู ไม้5 บาทเอง เฮ้ยให้ลูก ตัวเองเอาด้วยป่ะ เลิกงานได้อะไรกลับบ้านบ้าง โชว์ของหน่อยดิ โอ้กับข้าวได้สองวันนี้เราได้กันเท่าไหร่นะ250 บาท มีอะไรบ้างเอ่ย ของกิน เยอะแล้วก็ซื้อไปฝากลูกสาวลูกชายด้วย นะครับ
วันเนี้ย
ค่าแรงวันนี้ไหน ค่าแรงวันนี้ โอเค เดี๋ยวมาขอบคุณ FC ก่อนนะอ่ะ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์ครับ ช่วงนี้ก็พยายามจะอัพคลิปใหม่ๆลงอยู่เรื่อยนะครับ สบายดีเด้อ ขอบคุณครับ